เอาพี่น้องเฮ็ดกอครับผม
อืมดอกงามเลยจ้ะ
อืมเขาโฮมเฮ็ดกอด้วยพี่น้องสิพาหาเฮ็ดกอครับ
จ้า อืมงาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาพ้อครับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
จ้ามื้อนี้พ้อกันเสาร์วันที่สิบเก้า ตุลาคม ปีหกห้าเนาะจ้า มื้อนี้เมื่อกี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้อง พิกัดเฮาก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเฮาคือเก่าจ้า ก็มาหาเล็มเห็ดแดงหนาเห็ดดินทั่วไปนี่ล่ะจ้าพี่น้อง
เนาะ
จังไดก็ถ้าบ่มีก็จังสิไปเลาะเบิ่งเห็ดขอนจ้าพี่น้อง ไปลุยกันเลยจ้าพี่น้องว่าสิมีบ่ไปจ้า
ไปครับ ไปครับมื้อนี้สิได้สิหมานกะเบิ่งนำแม่กิ๊กอีกเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปครับ
ผึ้งขาวจ้า
ดอกแรกของมื้อนี้เนาะ
งามอยู่เนาะ เห็ดอัน องนกหน่อยนะจ้ะ
เพิ่งไข่อีกดอกครับพี่น้อง
สองดอกเลย
ใช่
นี่เนี่ย
โอ้ย
แดงนะจ้า ผึ้งไข่จ้า
อุ้ยดอกงามครับดอกนี้ ตุกปุกเลยพี่น้อง
อ้วนคัก
โอ้
แดงนะเนาะ ช่วงเฮ็ดอืดโหใส่กระตาหน่อยเนาะพี่น้อง
เอาพี่น้องมื้อนี้พาแม่กิ๊กมาเล่มเห็ดแดงหนาอีกคือเก่าครับพี่น้อง บ่ถ้ามันมีเห็ดแนวอื่นเกิดขึ้นอีกเนาะ
จ้า โอ้ยพี่น้องดอกนี้บานงามๆจ้ะ
แม่นพี่น้องโอ้ย เอาอีกบาทนึงครับ
สวยๆจ้า บานหนึ่งจ้ะ
อืม
จ้า
อ่าเห็นอยู่ไสอีกก็แม่กิ๊ก
ทางพี่จ้ะ
ไปไปเบิ่ง นำแม่กิ๊กไปครับพี่น้อง เพิ่นเห็นอยู่พุ่นเพิ่นว่า
สอง ซ้อนสองจ้ะซ้อนสอง
อืม อ้าว
ซ้อนสองเด้อจ้ะอยู่นี่คนน่ะขา อืม
อืม บานงามเนาะ
งามจ้าสีสวยๆเลยจ้ะ
ตัวนี้จูมเนาะ
จูมกำลังโพดินจ้ะ
อืม
ค่ะงามๆจ้ะพี่น้อง
อืมบาทหนึ่งพี่น้อง โอเคครับถ้าเขาบ่ได้ก็เลยเอาภาพสูงเลยครับพี่น้อง
สวยอยู่จ้ะ เห็ดแดงอีกจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ อืมอยู่ในหกเนาะ
งามขนาดค่ะ
อ้าว
พี่น้องเห็นลังเลบานนะจ๊ะ จ้ะ
ไหน
เนี่ย
โอ้จูมพี่น้อง
เคลียร์ไปตองมาหันจ้ะพี่น้อง ก็เลยเห็นจูมผลหลมท้วนแล้วจ้ะ
อืม
อันนี้เห็ดแดงจ้ะพี่น้อง อีกจูมจ้า
เห็นพอไปแบบนี้ได้ไหน
ไปละจ้า
เอ้ ยงามอยู่เด้ คนอีกดอกนึงไม่คิด
จ้า ไหน
เห็นปะ
เห็นแล้วจ้า
อ่าเปิดดูสิ
อือหืออ่าบริตัดเลยค่ะมันขาดเองเลขหนึ่งเปิดเจอเลย
อืม เออ แน่ ใบอีกแล้วพี่น้องใบอีกแล้ว
ไม่ไหวต้องตก
ตรงๆเลย
โอ้โหออกบ่ออก
อืมมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
เห็นดอกหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้ดอกบานจ้า แต่ว่าบานสวยจ้า
อืม อันนี้ซ่อนสองเนาะ
จ้า
งามเลยครับ
แม่นไหม
อุ้ย
ขาเพิ่นบ่สวย
แต่ดอกงามอยู่นี่เนาะ
ขาแม่งกินขา
อืม
เนี่ยกกไม้กันนี้ โอ้ยขา
อุ้ยนี่ดอกงามครับ
บานงามจ้า
ตอง เออ
นี่ก็บานงามจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่แล้ว
เอาเอาเลย เอา ดอกงามๆครับ
บานสวย สวยจ้า
อืม บานปันเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะ สวยจ้า อืมเพิ่นกำลังหมุนดินพี่น้อง
พูดอีกบ่เมื่อกี้
แม่นจ้ะ ไปอีกดอกหนึ่งจ้ะจุ่มงามเลยจ้ะ โอ้ยหาเพิ่น จ้ะ อันนี้บานจ้ะพี่น้อง
บานก็เลยเล่มเด้อพี่น้องมื้อนี้สิเล่มคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าหัง
ทั่วกุนตาเลยด้วยจ้ะ
แต่หังส่งออกดีกว่าเก่าอยู่พี่น้องมื้อนี้เนาะไม่จริงเนาะ คือจังเห็นดูอยู่ครับพี่น้อง เรื่อยๆครับ
เพิ่นมีจูมนี่ครับเพิ่นออกเรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดน้ำหมอกจ้ะช่วงนี้
อ้าว
บานน้อยจ้ะพี่น้อง อีกดอกจ้ากำลังหมุนดินจ้า
อ้าว
เปิดออกมาจ้า
แดงจอมกอม
สวยอยู่ อีใบตองอยู่พี่น้องเอ้ย จุ่มหนึ่งจ้า
นี่เป็นตองโป๊กอีกเนาะไม่คิด
แม่นจ้ะส่องหาใส่ความสามารถขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง ใบตองปกดีแห้งจ้ะ นี่ก็ ฟังเงาใหม่คือเก่าพี่น้อง เนาะใส่ใบตองคือเก่าจ้ะ จ้า
พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆเลยครับ
ขาใหญ่เนาะ
อืม
จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า
ผลได้อีกไหมกิ๊ก
จ้า
ไปเลย เพียเพียเพีย เห็นบ่นะเออ
จ้า
แมน
เลยบ่
อ่า
อืม ขี้ดินโอบแน่ กระบังใบตองใบตองบ้างอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง อีกก็ใหม่อยู่นี่จ้ะ
เอา
อืม ดีดีคือกันเด้อพี่น้อง จุ่มหน่อยจ้ะพี่น้อง
เอา
ดอกบานจ้ะพี่น้องแม่กินว่าสันคือสิแซ่บหลาย
<laughs>
อันนี้ดอกจูมค่ะ ดอกจูมนี่ก็กินเกือบเบิดคือกันนะพี่น้องเหลือครึ่งหนึ่ง
เอาดอกหนึ่งครับ
อีกจูมจ้ะ บานจ้า จุ่มหนึ่งจ้า อุ้ย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
นึกว่าบานสวย
มีแต่แนวกินเนาะ
ก็สวยอยู่เด้อแต่ว่าข้างในกินเกือบเบิดหลังเพิ่น กิน โอ้ สองจุ่มอยู่ตัว
อืมสองจุ่มงามเนาะ
แมน สองจุ่ม
แต่มันน่ะคือสิเอาบ่ได้ดอกคือ
บาน
เอาไปซะ
แข็งแข็งอยู่แต่ว่าดอกนี้บ่ได้
เออ
จ้ะ อันนี้ก็อยู่ในเงาไม้เนาะ จิบออกมาก่อนเนาะจ้ะ <laughs> อีหลีตัวละมาดอกเดียวบ่
ดอกเดียวมันดอกใหญ่
โอ้
<laughs> โอ้ยห่างไม้ลัดขนาดเนาะ
แม่เทิงหมุนเทิงหมุนดินเทิงหางไม้ลาดเกิดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มันนะขาจนหักขา
อืม
อันนี้ก็แมงกินจน จ้ะ จูมจ้า โอ้ยเนาะ
ปาดกินแสบคักได้เนี่ยเนาะ
<laughs> เกือบเบิดพี่น้อง
<laughs> แต่ละดอกนี่เกือบเหลือบ่เต็มดอกเนาะ อันเดียวตัวกินเพิ่นเนาะ
กันนี้มี มีทั้งตัวน้อยนี่ตัวมีเปลือกและนี่ตัวไม่มีเปลือกกินค่ะ จูมนึงจ้า
มึงในพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นสิมาจองสองขอกขางเลยครับ
มานอนเฝ้าอยู่จ้ะ เอาก็ร้อยเอาก่อน
โอ้
เห็ดแดงกลายเป็นเห็ดขาวแล้วพี่น้องเอ้ย ท้องจูมแล้วจ้ะแต่ว่า
เออ
แม่งเรียกกินสีเบิดจ้ะ ดอกสวยๆเลยจ้ะ ถอดถุงมือขางนึงได้จะห่อนหลายล่ะ จ้ะ จูมนึงจ้า
เปื้อนดินเปื้อนดินเนี่ยเนาะ
ถอด เปื้อนดินค่ะเพราะก็ต้องหมุนขึ้นมา จูมหนึ่งจ้า อืมดอกในบ้านสวยพี่เนาะ
ทางหลังอีกเด้อบาทหนึ่งอีก
จ้ะ
อ้าวพี่น้อง
ใช่
พูดทางหลังเจ้า นั่นเห็นปะ เห็นหรือยัง
เห็นเลยจ้า
อืม โอ้โหแดดมากเลยวันนี้
แดดแล้วก็ร้อนแล้วพี่น้อง
จูมันเนาะไม่กี่นี่
จ้า อิงพวกมาอยู่นี่
เอาพี่น้องมานี่เปลี่ยนหมายใหม่เด้อครับ สิไปหมายใหม่เอาคามที่ล่ะ
กล้าถามค่ะ
โอ้นั่นคามมันทั้งไตก็ได้ตัวนี้นะ เออจะไปเออเอาดีๆได้ เอาครับสิคามฝากไปเบิ่งฟังผุนครับพี่น้อง ว่าเป็นยังไงโอ้คือเห็นคือเถอะเนาะเนี่ยไป
ปลอดภัย
ไปขึ้นไปเออปลอดภัย เอาวันนี้พ่อกิ๊กสิปลอดภัยบ่บ่บ่ฮู้เด้อครับพี่น้องบาด <laughs> เอาเฮ็ดเผิงดำพี่น้อง
อุ้ยดอกงามตัวละ
แม่นคำ
ว่าน่ะ
ขามหน้ามาเปลี่ยนไม้ใหม่นะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ามาแต่
เอาเผิงขาลายครับพี่น้อง
หามาฟังในมีเห็ดเผืองเนาะพ่อกิ๊ก
แม่นเฮ็ดเผิงดำเผิงขาลายเขาจะเห็นนี่แหละครับพี่น้อง
จ้ะ เผืองค่ะพี่น้องเผืองนิดหน่อยจ้า สองดอกจ้ะอยู่นี่ จ้ะ
เฮ็ดเผิงเอครับพี่น้อง ขาลายเนาะ
เผึ่งหมดแอร์หรือว่าผึ่งขาลายล่ะพี่น้อง สองดอกค่ะจุ่มเลย
อืม
ขาแบบใหญ่จ้ะ ดอกแขนอันตันเลยจ้ะ
เปิดดอกของพี่น้อง
เอ้ยปาโท
เป็นเสือเนาะ
เชื่อจ้าเชื่อ
พี่ไม่คิด ข้างกันพี่เฮา
ดอกนี้เอาได้อยู่เนาะ
ใช่ละ
ดอกนี้เอาได้อยู่
โอ้เอาได้อยู่ ไปดูล่ะความสวยงามมัน
สวยอยู่จ้ะสวยอ้ยู่
โอ งามอยู่ตัวพี่น้อง
หลังสวยท้องสวยจะพาน <laughs> เห็ดแดงซ้ำจ้ะพี่น้อง เพิ่งนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง
เอา
เพิ่งก็ได้จ้ะ
ขาลาย เอาได้บ่ล่ะแม่กิ๊ก
ดอก จังหวะเลยจ้ะ หลังงามอยู่เด้ล่ะ
เอาอีกครับ ขาลายครับพี่น้องดัง
อืม ดอกนี้ ดอกนี้งามเนาะ
แมน
ดอกใหญ่แข็ง น่าสวยจ้ะ
พี่น้องพ่วมตัวพอดอกงามๆเนาะ
อื
เอ้ยคือดอกหมูกขางามแท้
ม อุ้ยขาคืออ้วนเป็นตะเสียบแท้
เอาเพิงดำอีกครับพี่น้อง
ผึ่งดำผึ่งทานจ้ะพี่น้อง
ขามมาฟังนี่เห็นเห็ดเพิงอยู่เนาะ
อะไรเนี่ย <laughs>
อ้าวสีเขาเล่เลยพี่น้องเลย เอาเบิ่งน้ำไม่กิ๊กไปอีกครับมื้อนี้ ว่าสิพออีกบ่ครับ
เต็มตาหน่อยเลยเด้อ
อืม เอาครับเห็ดเผิงตองครับพี่น้อง ดอกงามๆอยู่เนาะ
งามเลยจ้ะแข็งอยู่จ้ะ สองดอกจ้ะ
เอาขาไล่ครับพี่น้อง
ฝั่งนี้มีเห็ดผึ่งแน่เนาะก็ได้แกง
แมน อันนี้ครับแย่อีกครับ
ขาลายจ้า แข็งเจเด เพิงไข่จ้า
เป็นไดทองมันโอ้ยังโอเคอยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ
เอาครับเฮ็ดกอครับพี่น้อง
อืมเขาหอมเฮ็ดกอพี่น้องเอ้ยได้อยู่จ้ะดอกหนึ่งจ้า
เฮ็ดกอเด้อครับนี่พี่น้อง
อีกค่ะพี่น้องจุ่มหนึ่งจ้า
เอาพี่น้องเฮ็ดกอครับผม
อืมดอกมากเลยจ้ะ
อืมเขาโฮมเฮ็ดกอเด้อพี่น้องสิพาหาเฮ็ดกอครับ
จ้า
เอาครับอีกครับนี่
งามเนาะอ่ะเนาะ
แม่นโอ้เขาทานะพี่น้อง
จ้า
เอาอีกครับผม
จุ่มงามเลยเนาะ
แม่นอ่าเฮ็ดกอก็เริ่มขึ้นมาใหม่เด้อครับพี่น้องแต่หังบ่ทันหลายดอกครับ
อืม จ้ะ
เอาครับพี่น้องเรื่อยๆอยู่ครับอืมสองสามดอกผมพี่
จ้ะ
เอ้ยพูดดีบ่ดัง
แม่นจ้ะ
ดอก ดอกของจุนี้
อุ้ยดอกนี้แบบอันนั้นเดี๋ยวกันเด้อ
เล็กแห้ง กำลังทะลุดินเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่ามันขึ้นบ่ได้ค่ะหักใหม่นะ
อุ้ยแมนอยู่แต่หางดอกใหญ่อยู่เนาะ
จิ้มเอากันเด้อจ้ะ
อืม
นี่ค่ะหักใหม่เด้อ
ไม้เฮ็ดกอนี่เป็นไม้สุดท้ายที่ผ้าเมื่อเด้อครับพี่น้องบัด <laughs> หาให้ทั่วก่อนครับพ่อเฮ็ดกอนี่ครับพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ค่ะ
โอ้ ย
ดอกงาม
เอา
เพราะว่ามันค่าหักใหม่นะจ๊ะปาดเนาะดอกบักไงเลยเด้อนี่มันอยู่ทรงไหนนี่ว้าวคือแตกเนาะอยู่เลิกหลายบ่จ้ะอืมอันนั้นงัดเพิ่นหักไม้หัดเพิ่นอุ้ยหมดดินเคลียร์เอาเด้อพี่น้องหมดดินมันตอดอืม
เอาได้อยู่บ่
บานคัก แต่อยู่จ้า
เฟืองเฮียน่ะเก็บเอานี่
เครื่องเฮือนี่เอาไว้เป็นเชื้อ
เออโอเค
เอาเฮ็ดอันนั้น
เฟืองตองบ่
ตุงตองจ้ะ
เอาเฟืองตองพี่น้องดอกงามงาม
งามจ้ะนี่
เอาเฟืองไข่พี่น้อง
อืมงามอยู่เนาะทองเพิ่นก็ได้
งามแล้วเนาะอืม
แขนมันตันดีจ้ะนี่ใบตองพี่น้องแฮนเฮ็ดกออยู่จ้ะหางหน่อยเจ้าของเพิ่นก็เฝ้าอยู่นี่ตัวนี้เฮ็ดแดงจ้ะโอ้ยแน่นอิงติ่ง
อืม ไปครับสรุปเฮ็ดครับพี่น้องมานี่ผลงานของแม่กิ๊กมื้อนี้เนาะครับเนาะว่าสิได้หลายปานใดครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องสิพากลับบ้านแล้วครับ เอาครับพี่น้องหมานอยู่ครับวันนี้เต็มตาเลยครับ
เต็มตาหน่อยคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้หลายเห็ดอยู่เด้อจ้ะ เห็ดเผิงนี่เฮาก็สิได้แกงหนึงอยู่แต่เฉพาะเห็ดเผิงนะจ้ะ เห็ดแดงกอเห็ดแดงหนาจ้ะ สรุปว่าหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้
รวมๆเนี่ยเนาะ
จ้า
อ่าได้เวลากลับบ้านครับพี่น้อง
จ้าคันชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ เมื่อกี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยในเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามหาละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ที่เขามารับชมจ้า ก็สำหรับมื้อนี้เฮาก็หมานคือเก่าจ้าพี่น้องเต็มตาหน่อยคือเก่าจ้าสำหรับเฮ็ดช่วงเฮ็ดไว้เนาะจ้า ก็ไว้พอกันใหม่เมื่อใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
จ้า